She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I
สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีชาว motherfucker ทุกคนกันด้วยนะครับมันต้องอย่างนี้ถึงจะเป็นช่องผมนะครับ โอเคก็วันนี้อยู่PETCHXYZ นะครับแล้วก็อยู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับผมแล้วก็อยู่กับลูฟี่2ปี motherfucker นะครับผม นี่นะครับเป็นลูฟี่2ปีนะครับเวล100นะครับ boost 15นะครับผมใกล้แล้วแต่ผมขี้เกียจทำนะ เพราะว่าถึงทำไปก็ไม่ได้เล่นนะก็เลยไม่ได้ทำให้มันเป็น boost 2นะครับผม ถึงอาจจะทำ boost 2ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดตัวที่มาเนี่ย อย่างเช่นโรเจอร์ เป็นสีฟ้าเนี่ย ก็ อาจจะทำให้มันเป็น boost 2นะครับ เพื่อที่จะใส่ให้มันเป็น sup ของโรเจอร์นะแล้วก็ อันนะแล้วก็มีบอส EX ใช่ไหมไม่ใช่บอส EX พูดผิด กูพูดผิด กูพูดผิดนะทุกคนอย่าใส่ใจนะครับ เอาบอสไคโดมาให้ตีนะครับ เป็นร่างมังกรนะครับ อาจจะมีไคโดมาเป็น EX นะครับ ผมไม่ได้มโนนะ อันนี้ไม่ได้มโน แต่ว่าอาจจะมาเพราะอย่างเช่นบูเลตอย่างเงี้ยที่มาให้เป็นบอสตีตอนนั้นนะครับ นานมากแล้วนะที่หลังจากบูเลตร่างบ้าคลั่งก็ไม่ได้ตีบอสอะไรอีกเลยนะผม นะครับ แล้วก็บูเลตก็ได้เข้ามาเป็นตัวละครนะ หลังจากที่มาเป็นบอสใช่ไหมนี่ไคโดร่างมังกรก็อาจจะมานะ แต่ผมอยากให้เป็นโรเจอร์มากกว่านะอุตส่าห์คิด skill ไว้อลังการมากคือแบบ skill 2คือใช้ฮาคิราชันแล้วก็ฟันขึ้นดาบแล้วเอาปืนออกมายิงอีกทีนึง คือแบบกูมโนภาพไว้ดีมากนะครับผมนะ ก็ ไหนไหน Treasure Cruise มันก็เอาเข้ามาแล้วอ่ะโอเด้งกับโรเจอร์อ่ะโอเด้งไม่เอาเข้ามาก็ได้ Bounty Rush อ่ะเอาโรเจอร์มาอย่างเดียวก็ได้อ่ะ กูมโนภาพเอาไว้แล้ว skill โรเจอร์อ่ะ skill 1ก็ฟันขึ้นดาบเหมือนตอนที่ปะทะกันหนวดขาวอ่ะ กูมโนไว้เรียบร้อยนะครับ มโนไว้เรียบร้อยเอาเข้ามาเหอะนะ และใน Treasure Cruise ผมก็มีทั้งสองตัวแล้วด้วยนะทั้งโอเด้งและโรเจอร์ แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวนะ เพราะว่าเพิ่งหัดเล่นนะครับ ได้ไคโดมังกรมาปุ๊บแล้วก็รอดองเพชรยาวมาเลยไม่ได้เล่นเลย แล้วก็มาเล่นอีกทีตอนโอเด้งกับโรเจอร์มานี่แหละโอเคมาเข้าเรื่องเราที่รัดกันดีกว่ามา <coughs> พูดถึงโรเจอร์และนอกเรื่องเลย โอเค skill 1ก็คือหมัดปืนกลช้างยางยืดนะครับผมนะก็จะโจมตีนะครับ170นะครับโจมตีสูงสุด5ครั้งนะครับ cooldown 66วิเลยนะ นานโพด แล้วก็ skill 2นะครับคือ Red Hawk นะครับผมนะRed Hawk นะครับ แต่มันแปลเป็นหมัดปืนอัคคียางยืดกูจะปวดหัวภาษาอังกฤษกลับมาเถอะ มันมีวิธีเปลี่ยนกลับเป็นภาษาอังกฤษไหมผมชอบภาษาอังกฤษมากกว่านะ มันได้เป็นการได้ฝึกด้วยนะครับผมนะเพราะผมพูดอ่านอังกฤษได้พูดได้แต่ว่ายังไม่ค่อยคล่องนะครับ ผมก็คือได้ฝึกไปด้วย ก็ดีไปในตัวนะครับ ก็ขั้นที่1นะครับคือโจมตี 566 นะครับ อัตราการเกิดติดไฟนะครับ คือ 100% นะครับระยะเวลาติดไฟคือ 10 วินะครับ แล้วก็ความเสียหายนะครับ 90/1 วินะครับ cooldown 33 วิสำหรับ Red Hawk นะครับผมนะ เป็น boost โจมตีนะครับผม คุณสมบัตินะครับ ก็ <coughs> หนูเจ็บคอว่ะ คุณสมบัติที่1นะครับเอ้ยไม่ใช่คุณสมบัติที่1คุณสมบัติตัวละครนะครับผมถ้าทำให้สถานะไฟช็อตไร้ผลแล้วก็สถานะเป็นหินไร้ผลนะครับ คือลูฟี่จะไม่ติดสถานะอะไรนะครับสำหรับอย่างเช่นไฟช็อตกับเป็นหินนะครับ คือมันจะตามในเนื้อเรื่องเลยเนาะสำหรับคุณสมบัติตัวละครนะครับ พูดทำไมเจ็บคอจังวะ เฮ้ยช่างมันแล้วกันโอเค คุณสมบัติที่1นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% นะครับ เมื่ออยู่ในเขตธงสมบัติทีมศัตรูนะครับ แล้วก็ย่นเวลา cooldown การหลบหลีกเร็วขึ้น 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70 นะครับผม แล้วก็ 70% นะ คุณสมบัติที่2นะครับ ก็เป็นย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 50% เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะครับ แล้วก็ย่นเวลา cooldown ของ skill 2 30% เมื่อ KO ศัตรูได้นะครับ boost คุณสมบัตินะครับผมนะ ก็สร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่มขึ้น 10% เนาะ โอเค ในด้านเหรียญนะครับผมก็จะใส่เป็นเหรียญนี้นะครับ จะเป็นลูฟี่เด็กนะครับ แล้วก็แชง โลกเก่านะครับ แล้วก็เป็นลูฟี่โลกใหม่นะครับผมนะ ก็ tag ที่จะได้นะครับ คือกัปตันนะครับ ความเร็วการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 14% นะครับ จริงๆ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะสำหรับลูฟี่นะ เอาไปใส่สายวิ่งดีกว่า นะครับ แล้วก็เซตพี่ tag พี่น้องนะครับผมก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 7% เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตธงสมบัติทีมตัวเองนะครับ แล้วก็ อีสบูนะครับผมย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 14% นะครับ นะ ก็ มันจะเน้นไปทางด้านของพลังโจมตีและพลังชีวิตนะครับนะเหรียญนี้นะ คือเป็นเหรียญ balance นั่นเองนะครับผมนะแต่ถ้าได้ def ด้วยเนี่ยจะดีมากเลย def หลักพันด้วยจะดีมากเลยนะฮะเหรียญนี้ผมบอกเลย นะครับ โอเคก็สำหรับลูฟี่นะครับ2ปีนะก็สมัยก่อนนี่ก่อนที่ EX จะเข้ามานี่โคตรฮิตนะครับลูฟี่ตัวนี้นะเต็มเซิร์ฟเลยนะคนเล่นเยอะมากแล้วเก่งมากนะลูฟี่ตัวเนี้ยบอกเลยนะครับ ก่อนที่พวก EX จะเข้ามาครองเซิร์ฟนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากนะครับผมนะโอเค ก็เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับ ตัดไปเจอกันในเกมดีกว่าไปเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะ เป็นยังไงสำหรับลูฟี่2ปีตัวนี้นะครับผมนะโอเคไปเจอกันในเกมเลยครับผมไปเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ดูทีมก่อนนะครับ ก็ ผมใส่ของผมเนี่ยมันได้3แท็กนะสำหรับทีมของกลุ่มหมวกฟางไม่ทีมกลุ่มหมวกฟางดิทีมลูฟี่ที่ผมจะเอาไปเล่นเนี่ย มันได้ประมาณ3แท็กเนาะผมจัดให้สุดแล้วเนี่ยแต่มันได้แค่3แท็กนะครับผมก็คือ Attacker กลุ่มหมวกฟางแล้วผู้มีพลังพารามิเซียนะครับผลพารามิเซียนะครับผมนะ ก็จะได้เป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น200นะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย critical 5% นะครับผมกลุ่มหมวกฟางนะครับ ก็จะได้เป็นความเสียหาย critical ลดลง 30% นะครับ โอเคก็ผู้ใช้พลังผลพารามิเซียเนาะก็สร้างความเสียหายด้วยอัตรา critical เพิ่มขึ้น 20% นะครับเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50 นะครับผมนะจริงๆมันได้กับตันด้วยนะครับแต่ว่า <coughs> ถ้าเอาออกอ่ะมันจะมีไอ้พวกเนี้ย3อันเนี้ยหายไป1อันไงผมก็เลยเอาเป็นนี้ดีกว่าน่าจะดีกว่าเซตกับตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะถ้ากับตันใช่ไหมมันได้สองอันเลยใช่ไหมเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นใส่กับตันดูนะครับ <coughs> แป๊บนึง เดี๋ยวลองเปลี่ยนใส่เป็นไอ้นี่ดูนะครับซับเป็นกัปตันดูนะครับรออยู่ไหนวะรอนี่ รอเอาเป็นอะไรออกเดีย พลังผลปารามิเซียใช่ไหม ปึ๊บ โอเคก็เดี๋ยวเรามาลองดูแท็กกัปตันกันดูนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ2อันเลยนะครับป้องกันการมึนงงนะครับการโจมตีปกติการโจมตีตัวละครประเภทโจมตีระยะไกลโอกาส 100% เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50% นะครับแล้วก็ความเสียหายจากการโจมตีปกติของตัวละครประเภทโจมตีระยะไกลลดลง 20% เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 30% วันนี้ดีอยู่นะ แล้วก็เป็นว่าเป็นแท็กนี้แล้วกันนะครับซับก็อยู่ที่ประมาณ132กับ132นะครับเพราะมันเป็นสีฟ้าคู่เนาะผมไม่ได้ปั้นสีฟ้าไงผมปั้นแต่สีเขียวนะครับผมเป็นสายเขียวอะ โอเคก็ตัดไปเจอกันในเกมแรกกันเลยดีกว่าครับผมไปเริ่มกันเลย โอเคครับเกมแรกก็อยู่ในด่าน stage วาโนคูนี้กลางคืนเนาะ โอเคก็จะเจอเป็นทางด้านของ ตัวละคร ก็เจอทางด้านของตัวละคร ก็มันไม่ผิดไงก็เจอทางด้านของตัวละครไง ถูกแล้วนี่ไม่ใช่อะไรนึกคำพูดไม่ออก เฮ้พลังฝั่งเราอยู่ที่ 170,000นะครับ พลังฝั่งเรา 170,000เนาะก็เวล100ทั้งทีมพลังฝั่งเขาก็ 160,000นะครับผม ก็จะเป็นเวล102ตัวนะครับ เกมเริ่มแล้วเราก็จะไปกันเลยนะครับผม แบบลูฟี่2ปีนะลูฟี่ time skip หลัง2ปีนะครับ เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์ <coughs> หนวดดำไม่ได้ไปชาร์จธง โอเค หมัดปืนกลช้างยางยืดปัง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 ไม่โดนใครเลยแย่แม่งนอนหมดเลย เลดฮอก ปังเรียบร้อยไคโดล่วงไปหนึ่งกูไม่ได้จงใจจะตีมึงนะไคโด กูจงใจจะอุ้ยสเน็กแมนสเน็กคือมึนแม่งโดนกู สเน็กคือมึนแม่งโดนกูโอ้ตีผิดตัวว่ะ โอ้ยยังไม่ได้วอร์มด้วยเนี่ยตาแรกเลยเนี่ย มึงไปตีกันหนวดดำดิมึงจะมาตีกูทำไมอ่ะ โอ้โหพลาดตายว่ะทุกคน โอ้โหเมื่อกี้พลาดตายว่ะทุกคนไม่ได้เล่นไม่ได้วอร์มเลยไง มาถึงเกมแรกก็จัดเลย มา เหมือนได้วอร์มแล้ว หมัดปืนกลช้างยางยืดปะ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 ปัง KO ปะปะปัง KO ปะ KO สามตัวรวดสามตัวรวด motherfucker ไปอีกครับทุกคนเป็นไง โอ้โหตัวมันก็เก่งอยู่นะแต่ถ้าไป rank S ว่าน่าจะลำบากอยู่อ่ะS ก็น่าจะลำบากว่าน่าเจอแชงกันหนวดก็น่าจะหายแล้วลูฟี่มันค่อนข้างบางนะครับโอเคแย่งเลย ไม่น่ามีใครมาแล้วสเน็คคือมึนอุ้ยสเน็คคือมึนแม่ง dodge สเน็คคือมึนมึง dodge เหรอมึง dodge เหรอ อุ้ย แบ็กแมมบ้า เลดฮอกยางยืดไม่โดนเฮ้ยไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไงตีผิดทางปะวะ อ้าวว่าวไปดิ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  นะมันเป็นสีแดงนะมันเป็นสายแพ้ทางเราด้วยนะครับนะสำหรับสเน็คคือมึนนะครับ อุ้ยมัน dodge ได้อีกแล้วทำไมมึง dodge เก่งจังวะเพื่อน ทำไมมึง dodge เก่งจังวะเพื่อนฮะ ฮะฮะตายไปดิฮะทำไมมึง dodge เก่งจังวะเพื่อนทำไมมึง dodge เก่งจังวะ ระวังธงด้วยนะจ๊ะทีมจ๋า เดี๋ยวจะแพ้เอานะเกมแรก หมัดปืนกลช้างยางยืดปะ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 ปัง KO ปะปะปะปัง KO โอ้โห สนุกสนานอุ้ยอุ้ยไคโด motherfucker โอ้โหลูกรัก เฮ้ยชิบหายละเกมพลิก เฮ้ยไม่พลิกไม่พลิก เลนฮอก motherfucker โอเคชนะอยู่นะครับทุกคนโหเกือบแพ้แล้วเมื่อกี้เกมเกือบพลิกเจอไคโดลูกรักกูเข้าไปเกือบตาย วันนี้ได้ MVP ไปว่ะรอ เมื่อกี้รอแม่งไม่กันธงเลยแม่งยืนเคาน์เตอร์รอไคโดตีอย่างเดียวเลยนะเมื่อกี้ โอเคมันก็เป็นประมาณนี้นะครับโอเคไปเจอเกมที่2เลยดีกว่าครับผมถือว่าเกมนี้เป็นการวอร์มไปแต่ก็วอร์มแบบชนะนะครับโอเคไปเจอเกมที่2ใน rank ต่อเหมือนเดิมครับผมไป โอเคครับผมเกมที่2ก็อยู่กับ stage เกาะมนุษย์เงือกนะครับผมนะ โอเคตอนนี้เราก็เจอ EX แล้วก็ tier ระดับ SS ถึง 2-3 ตัวด้วยกันนะครับฝั่งเราก็มีเหมือนกันนะครับแล้วรู้สึกว่าจะมี bot เหมือนเดิมนะครับ โอเคมา พลังฝั่งเรา100,000แบบ motherfucker นะครับผมนะ โอเคแล้วพลังฝั่งเขา103,000แบบ motherfucker นะทุกคน กูจะรอดไหมเนี่ย โอเค let's go bro let's go bro ไปไปไป วีวีเขาจะดึงตรงนี้ใช่แล้ว ชึบ ชึบ มันคิดว่ากูจะเคาน์เตอร์หรือไงแชงคิดว่ากูจะเคาน์เตอร์หรือไงล่ะแชงคิดว่ากูจะเคาน์เตอร์หรือไง คิดว่ากูจะเคาน์เตอร์หรือไงเลดฮอกยางยืดปังโอ้โหเฮียมันเคาน์เตอร์วะ มันเคาน์เตอร์หรือมันอะไรวะ โอ้โหเกมจะพลิกแล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์หลบเคาน์เตอร์แชงได้แล้ว อุตส่าห์หลบเคาน์เตอร์แชงได้เหี้ยโดนเคาน์เตอร์อีกรอบเหรอวะ อันนี้ไม่เป็นไรเรายังมีหนวดดำของเราคอยแบกนะครับ เลดฮอกยางยืดปังหนวดดำเหรอเหี้ยไม่ตายล้มเลือดเด้งล้มแล้วเลือดเด้งหมัดปืนกลช้างยางยืดหนวดดำก็หนวดดำซี่หนวดดำก็หนวดดำซี่ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะหนวดดำแล้วไงเอาสวัสดีเมียจ๋าอุ้ยเมียจ๋าดอทได้ อุ้ย โทษทีไม่ติดสถานะโอ้ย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  โทษทีพี่ไม่ติดสถานะไอ้น้อง มาดิมาดิเอ้ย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 พี่เสกพี่เสกพี่เสกร่างเปลี่ยนไป พี่เสกกูเปลี่ยนไป ฮึบดอนมาอุ้ยจะเลดฮอกสักหน่อย เลดฮอกยางยืดเอาอีก อุ้ย700เกือบตาย my friend my friend กูไปไหนเนี่ย my friend โอ้โหเกือบตาย my friend my friend ฮึบ โอ้ยตายอีกแล้ว ลองอีกทีนึงเกมก็ยังไม่พลิกแต่กำลังจะพลิกแล้ว ฮัลโหล my friend เรียกธงกลางโดนด้วยปะน่ะ ธงกลางก็โดนเหรอน่ะโอ้ยยุงกัดยุงกัด หมัดบึนคนช้างยางยืด นะเบบีนะเบบี ธงกลางโดนวะธงกลางไม่โดน แต่กูว่ากำลังจะโดนแล้วแล้วก็โดนจริงด้วย ยืนเลยจังหวะนี้ยืนเลย ICP0 มึงมาอีกแล้วเหรอ โหเกมที่สองแพ้ไปว่ะ ไม่แพ้ต้องไม่แพ้เกมที่สองต้องไม่แพ้ ยึดธงเร็วยึดธงเร็ว โอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน เกมที่สองพลาดไป ยังว่าพลังมันต่างกันด้วย เออพลังมันต่างกันด้วยนะ โอ้แพ้ไปเลยอ่ะทุกคน พลังมันต่างกันเกินฝั่งผม100,000ฝั่งมัน130,000ว่ะ แต่ก็เกือบชนะแล้วนะ ตายบ่อยไปหน่อยเกมเจอเกมสุดท้ายเลยดีกว่าไป ครับผมเกมที่3ก็อยู่ในด่านเกาะมนุษย์เงือกอีกแล้วนะครับ โอเค โอเค baby yes bro เย้เย้เย้กูบ้าไปแล้วเหรอนี่ มานะครับทุกคน ก็150,000พลังฝั่งเรา ก็ยังเล่นได้อยู่นะลูฟี่2 ปีอะนะทุกคนมันไม่ได้กากเลยนะ แต่ว่ามันต้องเน้น step นิดนึงนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ ถ้ามีตัวดีกว่านี้ก็มันไปทำ sup ดีกว่านะ เอาตัวอื่นมาเล่นแทนดีกว่านะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะบางนะครับอย่างที่เห็นแต่ว่า มันด้านตีธรรมดาอะไรเงี้ยถ้าเป็นสีที่ชนะทางก็ตีแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว มันก็ชนะอยู่บางตัวนะครับมันก็ตีแรงอยู่นะ มันไม่ได้ตีแบบ มันไม่ได้ไก่ขนาดนั้นไงแต่ว่ามันบางไง บาง หมัดเป็นคนช้างยางยืดโอ้ยช้างส่วนช้างว่ะ นี่ไง เอ้ยไอ้ลูฟี่มันจะใช้เลนฮอคเหรอ โอ้ยกูโดนอะไรเนี่ย โหเกือบล่วงแล้วสโมเกอร์นี้ เลนฮอคไม่โดน โอ้ยเกือบตายโอ้ยตาย เกมสุดท้ายมันต้องชนะได้โอ้ยเฮียเกมเอ้ยธงกู ใครยึดธงกูทีมมันไม่กันธงเนี้ยทำไมอ่ะ อ้าวสวัสดีโอนี่จังเอ้ยโอนี่จังหนีไปไหนเนี่ย โอนี่จัง แปลว่านี่จังแปลว่าพี่ชายนะครับในภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนี่อ่ะนี่อ่ะโมเรียโอเรีย เลดฮอคยางยืด ปัง โดนสักทีอ่ะเลดฮอคใช้มาตั้งแต่เกมไหนแล้วแม่งไม่โดนให้กูสักที โอเคดอทไปดึงธง ใครตีกู อุ้ยแชงจำกูไม่ได้เหรอ แชงมึงจำกูไม่ได้มึงเดิมพันไว้กับยุคใหม่ไม่ใช่เหรอมึงมาตีกูทำไมอ่ะ โอ้โหนี่แน่นี่แน่นี่แน่อยู่นั่นแหละ เสียงโอ้ยจะแพ้แล้ว เลดฮอคยางยืด ไม่โดนอีกสั้นเกิน เคาน์เตอร์ว่าไว้เพื่อน ชิบหายแล้ว เกมสุดท้ายมันจะแพ้เหรอวะ โอ้เบาแชงเบาเบาเบา เบาหน้าแชง ยึดธงด่วน ยึดธงเพื่อนชนะแน่ ชนะแน่ถ้าเพื่อนยึดธงอ่ะ ถ้าเพื่อนยึดธงไงเราก็ชนะ เฮ้ยตอนนี้คือมึนตามกูมา โอ้โหจะยึดธงได้อยู่แล้วเชียวไอ้ตอนนี้คือมึนมึงเนี่ย อะไรอะกูนักหนา โอ้โหความหวังทุกอย่างที่ผมโซโลจูโร่ สาเจ้าจิบหายแล้วธงธงสองกูไม่ โอ้ธงกูมาฟักเกอร์ ยังไงแล้วนะ ไม่เป็นไรเราเน้นฆ่าก็พอแล้วไม่ต้องชนะหรอก โอเค
もっと強くなるんだ。
แพ้ไป
まだまだ。
โหกูเน้นค่าเกินไปเหรอ กินน้ำเลย กินน้ำเลยกู กินน้ำเลยกูกินน้ำเลย กินน้ำเลยเชียวโอเค ก็สำหรับลูฟี่ตัวนี้นะ ผมว่า ก็มาเล่นได้อยู่นะสำหรับลูฟี่ตัวนี้นะครับมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับแต่ก็ต้องเน้น step ฝีมือนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่อง ก็ต้องใส่เหรียญดีๆนิดนึงครับก็ไปอย่าเป็นตัวถ่วงทีมมากนะครับผมนะ มันเป็นตัวที่ใช้ได้นะยังเก่งอยู่นะสำหรับผมให้นะยังเก่งอยู่นะ แต่ว่าถ้ามีตัวอื่นก็เอาไปทำ sup ดีกว่านะตัวเนี้ยถ้ามีตัวดีกว่านี้นะเพราะว่าเจอพวก แบบอะไรอะเจอพวกหนวดดำไม่ใช่หนวดดำเนี่ยเลลี่อะไรพวกเนี้ยตัวสายสีเขียวที่มันยิงแบบแรงหน่อยเงี้ยเลลี่ ไคโดอย่างเงี้ยก็ล่วงแล้วนะผมว่านะแชงหนวดอะไรพวกนี้มันก็เล่นลำบากแล้วนะแต่ว่ามันสายชนะทางหนวดนะแต่ก็ต้อง ถ้า step ดียังไงก็ชนะแน่นอนหนวดนะครับผมนะแต่ถ้าเจอเขาหนวดเขาเหรียญฟูกว่า step เขาฟูกว่าก็นั่นแหละรู้เรื่องแนะนำมาไปทำ sup ดีกว่าถ้าจะเล่นก็อยู่ประมาณ rank S ลบก็ได้ S ก็ได้นะ S ลบอะไรประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็แพ้ไป2เกมเลยเฮียเกมสุดท้ายมันแพ้โง่ชิบหายจะชนะอยู่แล้วบ่นท้ายคลิปหน่อยละกัน ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะพวกชาว motherfucker ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมนะ